ตำรวจภูธรภาคสองสนที่กำลังร่วมกับทหารเรือเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักสองแห่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเกาะกูดอำเภอเกาะกูดเป็นการขยายผลจับกุมผู้เกี่ยวข้องที่เชื่อมโยงกับไอซ์ที่พบลอยมาติดริมชายทะเลเกาะกูดจังหวัดตราดตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สามคนนะคะหนึ่งในนี้เป็นบุตรชายของผู้นำท้องถิ่นพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งไอซ์อุปกรณ์การเสพได้จำนวนหนึ่งแล้วก็ยังมีปืนและเครื่องกระสุนปืน ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารตำรวจภูธรคำชะอีตรวจยึดกัญชาอัดแท่งกว่าหกร้อยกิโลกรัมซุกซ่อนมาในรถยนต์กระบะพร้อมจับกุมผู้ต้องหาห้าคนค่ะหลังจากสืบทราบพบว่าจะมีการลำเลียงกัญชาโดยใช้รถยนต์กระบะสามคันก็เลยวางแผนจับกุม ตำรวจวางกำลังดักซุ่มตามถนนเส้นทางสายมุกดาหารคำชะอี โดยผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้ขนยาเสพติดไปส่งที่กรุงเทพมหานคร ขณะที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสี่หกเข้าไปควบคุมตัวกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ที่ฝั่งเมียนมาพร้อมอาวุธครบมือนะคะขณะเดินลัดเลาะมาตามแนวเทือกเขาเข้ามาในไทยบริเวณชายแดนบ้านหุบพึ่งตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดหรือไม่